Toyota Motor Thailand เตรียมกระตุ้นตลาดครั้งสุดท้ายสำหรับ New Toyota CHR รุ่นพิเศษ GR Sport ซึ่งจะทำการเปิดตัวในประเทศไทยช่วงเดือนมีนาคมนี้ รายละเอียดตัวรถจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ โดย Toyota CHR นะครับถือว่ามีการทำตลาดครั้งแรกในโลกนะครับตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบหก ซึ่งตอนนั้นนะครับ CHR สามารถทำให้ตลาด crossover เอส ยู วี นะครับไซส์เล็กมีความหวือหวาขึ้นมานะครับจากการที่ Toyota นะครับมีการพัฒนาตัวรถนะครับขึ้นบนพื้นฐานแพลตฟอร์มใหม่นะครับ ที เอ็น จี เอ ที่ทำให้ตัวรถนะครับมี Driving Dynamic นะครับที่ดีมากยิ่งขึ้น Toyota Thailand ก็ได้ทำตลาดของตัว CHR เรื่อยมานะครับ มีการออกรุ่นพิเศษนะครับที่เป็น Limited Edition นะครับในหลาย ๆ ตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Adidas Edition นะครับที่มีจำนวนจำกัดเพียง หนึ่งพันสองร้อย คัน มีตัว Nürburgring Edition นะครับที่เป็นจำนวนจำกัด และก็รุ่นพิเศษอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้ดีไซเนอร์ระดับโลกอย่าง Karl Lagerfeld นะครับที่มาร่วมดีไซน์ตัว CHR นี้ด้วยนะครับ แต่พอมาถึงในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ Toyota ได้ทำการเปิดตัว Toyota Corolla Cross นะครับ ซึ่งเป็นรถยนต์ที่สร้างบนพื้นฐาน ที เอ็น จี เอ เช่นเดียวกัน แต่มีพื้นที่ห้องโดยสารทางด้านหลังนะครับ และก็พื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายนะครับ ใหญ่กว่าตัว Toyota CHR นะครับ ทำให้ลูกค้าในตลาดนะครับ ก็เริ่มหันไปมอง Corolla Cross มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งก็ส่งผลให้ CHR นะครับมียอดขายที่ลดลงเรื่อยๆนะครับ จนปัจจุบันนะครับ Toyota Model Year ล่าสุดนะครับมีการทำตลาดเพียงหนึ่งรุ่นย่อยเท่านั้นนะครับ ก็คือตัว Toyota CHR Premium Safety นะครับ ซึ่งเป็นหลังคาสีเงินที่เปิดตัวมา ก็มีแค่ตัวเครื่องยนต์ไฮบริดเท่านั้น และล่าสุดนะครับ Toyota ประเทศไทยนะครับจะเตรียมเปิดตัว Toyota CHR ตัว GR Sport นะครับ ซึ่งคาดว่าจะเป็นการกระตุ้นตลาดระลอกสุดท้ายนะครับสำหรับโมเดลของ CHR โดยหน้าตาของตัวรถนะครับ CHR ตัว GR Sport ในตลาดโลกนะครับจะมี สอง เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันแรกนะครับก็คือเวอร์ชันยุโรปนะครับที่มีขายในประเทศอังกฤษนะครับจะเป็นเวอร์ชันที่มีการดีไซน์ที่ดูสปอร์ตและก็หรูด้วยนะครับ กับตัวอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับที่เป็นเวอร์ชันของญี่ปุ่นนะครับจะได้หน้าตาแบบตัว GR Yaris สาม ประตูนะครับซึ่งจะยกหน้าตาตรงนั้นมาใส่เลยนะครับ ซึ่งทำให้หน้าตาของตัว CHR นะครับมีความแตกต่างจากตัวรุ่นปกติเป็นอย่างมากเลยนะครับ แต่จากข้อมูลนะครับคาดการณ์ว่า CHR เวอร์ชันประเทศไทยนะครับมีแนวโน้มเป็นแบบเวอร์ชันของตัวยุโรปนะครับ ซึ่งทั้งสองหน้าตานะครับความเปลี่ยนแปลงหลักๆของตัว จี อาร์ Sport นะครับก็คือเรื่องของการดีไซน์ด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับจะมาพร้อมกับตัวไฟหน้านะครับเป็นแบบตัวใหม่แล้วนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับพร้อมกับ Daytime Running Light นะครับ ดีไซน์จะมีความสปอร์ตมากกว่าตัวรุ่นที่ขายในปัจจุบัน กันชนด้านล่างนะครับจะเปลี่ยนใหม่ยกชุดทั้งหมดเลยนะครับพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี เส้นสายด้านข้างนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างไรนะครับเป็นเอกลักษณ์ของ ซี เอช อาร์ อยู่แล้ว และก็จะมาพร้อมกับตัวลายล้อดีไซน์ใหม่แน่นอนนะครับ ส่วนทางด้านหลังนะครับดีไซน์ไฟท้ายนะครับจะมาพร้อมกับไฟท้ายแบบใหม่นะครับที่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับที่จะมีความคมชัดมากยิ่งขึ้น พร้อมกับกันชนด้านล่างนะครับที่เป็น diffuser นะครับก็จะดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกัน แล้วก็สำหรับตัวเวอร์ชัน จี อาร์ Sport นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวถังสี two-tone นะครับหลังคาด้านบนจะเป็นสีดำ นอกจากนั้นนะครับเรื่องของช่วงล่างนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับ จี อาร์ Sport โช้คอัพนะครับจะมาพร้อมกับโช้คอัพปรับจูนใหม่นะครับมาเฉพาะสำหรับ จี อาร์ Sport coil spring ปรับจูนใหม่นะครับ ในส่วนของภายในนะครับแน่นอนนะครับตัวเบาะมาพร้อมกับเบาะแบบ จี อาร์ Sport นะครับที่จะเป็นเบาะหุ้มหนังนะครับสลับกับตัว Alcantara นะครับพร้อมกับปักโลโก้ จี อาร์ Sport เข้าไปนะครับตัวการเดินด้ายนะครับก็จะมีความพิเศษมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นนะครับตัวพวงมาลัยก็จะได้เป็นพวงมาลัยดีไซน์ใหม่นะครับเป็นแบบสามก้านทรงสปอร์ตจะมีการดีไซน์ตัวก้านนะครับที่มีความเล็กลงนะครับจะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นพร้อมกับปักโลโก้ จี อาร์ Sport ทางด้านล่างนะครับปุ่ม Push Start นะครับก็มาพร้อมกับปุ่ม Push Start จี อาร์ Sport มาให้นะครับนอกจากนั้นนะครับแป้นคันเร่งแป้นเบรกก็จะมาพร้อมกับแป้นที่เป็นแบบอลูมิเนียมนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัว scuff plate นะครับที่บริเวณข้างประตูนะครับก็จะมาพร้อมกับสัญลักษณ์ จี อาร์ Sport ด้วยนะครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบเดิมแน่นอนนะครับเบนซิน หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะครับกำลังแรงม้าของเครื่องยนต์นะครับผสมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที นะครับพร้อมกับรองรับน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ อี ยี่สิบ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นทั้งหมดสำหรับตัว Toyota CHR เวอร์ชันพิเศษนะครับ จี อาร์ Sport ต้องมารอรุ้นกันนะครับว่าเวอร์ชันไทยจะได้หน้าตาแบบตัวเวอร์ชันยุโรปหรือว่าเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับสำหรับใจจริงนะครับอยากให้นำเข้าตัวของญี่ปุ่นมานะครับเพราะมันจะมีความพิเศษมากยิ่งขึ้นน่าจะทำให้ดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่มีความเฉพาะตัวได้มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับณวันเปิดตัวว่าจะมีการเปิดตัวรุ่นไหนและราคาเท่าไหร่นะครับถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะรีบมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังเลยนะครับถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ